ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็จะมาเล่น Assassin สุดฮิตนะครับใน patch นี้นะครับนั่นก็คือ Zill นะครับแต่ว่ามาในตำแหน่งของ เลนกลางนะครับเพื่อนๆโดยการเติมไฟกันรัวๆนะครับจ่าย damage กันรัวๆนะครับเพื่อนๆ คือเป็นตัวที่ ปิดสกอร์แค carry ได้แบบโหดร้ายมากนะเพื่อนๆต้องลองไปเล่นกันดูนะผมเล่นนี่คือแบบว่าชุดเดียวหายหมดเลยนะครับเพื่อนๆก็มาดูกันว่ามันจะโหดร้ายขนาดไหนนะครับเพื่อนๆรับชมได้ในคลิปเลยครับเพื่อนๆ ก็สวัสดีที่เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะวันนี้อยู่ในช่อง 3man Channel อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่น ฮีโร่นะครับฟาร์มสุดโหดนะครับอย่างเช่น Zill นะครับเพื่อนๆ ก็ฮิตมากนะครับเอามาฟาร์มนะเอามาแก้ทางพวก carry ขาตายนะครับคือมันสามารถล้วงได้ดีมากนะแต่ว่าวันนี้ผมก็จะนำมาเล่นเป็นเลนกลางนะครับก็โหดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ก็เพราะ skill ของ Zill นี่คือแบบว่ามี skill ในการล้วงได้ดีมากนะ ให้ทีมหยิบพวกเทวนัท พวกโจ๊กเกอร์อะไรเงี้ยครับไฮยาเตะก็ล้วงได้นะพวกทอนเงี้ยคือล้วงได้ดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆจบในชุดเดียวเลยนะครับมาดูในส่วนของ item ที่ผมใช้นะ นี่นะครับ item ที่ผมใช้นะ item ที่ผมใช้ในการยืนเลนกลางก็จะประมาณนี้นะครับก็คือเป็น damage เวทโถมไปเลยนะ เอาแบบว่าชุดเดียวจบนะเพื่อนๆชุดเดียวหายนะครับอันนี้แล้วก็มาดูในส่วนของ rune นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ rune นะผมก็จะใช้เป็น นี่นะครับ Stand นะครับ10 เม็ด แล้วก็ Desolate นะครับอีก10 เม็ด แล้วก็สปิริตนะครับอีก10 เม็ดนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของพลังแฝงนะพลังแฝงที่ผมใช้นะพลังแฝงหลักก็จะเป็นพลังแฝงสีเหลืองนะครับ แล้วก็รองลงมาก็เป็นพลังแฝงสีแดงนะครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆอันนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวเกมนะครับเพื่อนๆก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อจะได้มีคลิปวิดีโอดีๆต่อไปนะครับเพื่อนๆก็มาในตำแหน่งของเลนกลางนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมจะเปลี่ยนแปลงเลยนะผมจะออกเป็นรองเท้ากัน CC นะเพื่อนๆเดี๋ยวอาจจะโดนสวนชุดเดียวได้นะครับอันนี้ โอเคแล้วก็โดนหยอกไปก่อนนะครับอันนี้ โรมมิ่งเขาเป็นทาชินะครับเพื่อนๆเราก็มาเจอเหมือนกันนะครับเจอเพจเลนกลางเหมือนกันนะอันนี้ผมก็เจอบ่อยเหมือนกันนะครับอันนี้ โอเคเขาจะมา skill สวนผมก็เลยนะหยอกกันก่อนนะครับเพื่อนๆโอเคเราก็ไม่มีอะไรตอนนี้หายไปหมด map นะครับตอนนี้ โอเคเราก็โซนๆก่อนนะเพนก็ยังไม่ไปไหนแล้วเราเคลียร์ creep ไปก่อนนะครับอันนี้ โอเคเราค่อยๆเคลียร์ไปนะครับอันนี้ โอเคเหมือนมีป่ามา tag เราด้วยนะครับอันนี้ คือปกติที่ผมเห็นหลายตานะเขาจะไปไม่ค่อย tag นะครับเพื่อนๆ โอเคอันนี้ผมก็จะไปเติมล่างหน่อยนึงนะครับเพื่อนๆ โอเคเราเห็นทาชิแล้วนะ โอ้โหเขาเจอเราแล้วนะครับอันนี้ ตอนนี้ทีมผมนะครับ โอเค ก็ยังทรงๆอยู่นะครับอันนี้ยังไม่ได้มีการฆ่าอะไรนะโอเคโดน first ไปแล้วนะครับทีมผมล็อกซี่นะ โอเคอันนี้ผม หยอกทาชิก่อนนะครับอันนี้ เขาครบ stack นะเพื่อนๆเมื่อกี้ถ้าโดนนี่ไม่ใช่หยอกนะโอเคผมได้ ulti แล้วนะครับอันนี้ เราเตรียมเดินเกมได้แล้วครับ โอเคเรามาดูว่าเพนจะกลับทางนี้หรือเปล่านะ โอเคเราเห็นฉี่แล้วนะครับอันนี้ผมมา2ครับ โอเคเรารอเพื่อนก่อนก็ได้นะจังหวะนี้นะครับเราไม่ต้องรีบเข้าไปนะเดี๋ยวจะออกไม่ได้นะครับ โอเคอันนี้เราก็เคลียร์ creep ไปนะครับเพื่อนๆไม่มีอะไรนะ โอเคนี้ผมโซนพุ่มก่อนนะครับ โหล่างเราร่วงอีกแล้วนะครับอันนี้ เราจะมาเติมไฟให้เพื่อนนะครับ โอเคอันนี้ก็มีการสลับเลนเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เอลสูผมไปเลนบนแล้วนะ โอเคเราจะมารอแย่งนกเขานะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจะแย่งได้หรือเปล่านะ โอ้โหต้องปล่อยไปนะครับอันนี้ โอ้โหเขาเจอเลยนะครับเพื่อนๆน่าจะเงานกติดขานะเมื่อกี้เลยเห็นพุ่มนะครับ เหมือนเลนกลางจะบวกกันนะครับอันนี้ โอเคอุ้ยตอนนี้เพนเข้านะครับสวยครับอย่างนี้เข้าอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับสับหัวเลยครับ โอเคได้มา1นะครับ ตอนนี้เพนโดนลากหัวไปนะมาดิทาชิ ตีไปกด execute เร็วไปโอเคยังได้เพื่อน สวยนะครับเมื่อกี้ผมกดเร็วไปนะ ถือว่าก็ยังได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ ผมนึกว่าไม่ได้แล้วนะเมื่อกี้ โอเคครับอันนี้ซิลเริ่มแผงฤทธิ์นะครับถ้ามี ulti นะ มี ulti นี่คือจ่าย damage ได้โหดเลยนะครับ โอเคฉี่มานะ โอเคครับ เราก็ เดินไปโซนๆให้เพื่อนหน่อยนะครับอันนี้ ตอนนี้เราก็จะไป gank บนบ้างนะครับอันนี้โอ้โหเจอบัสนะครับต้องถอยนะเพื่อนๆจังหวะนี้ โอ้โหเจ็บเจ็บทั้งคู่นะผมก็เจ็บเหมือนกันนะครับอันนี้ โอเคบวกไม่เพื่อนมี ulti อยู่นะครับอันนี้ โอเคก็ไม่ได้เสี่ยงนะครับอันนี้ ก็ผมก็จะ warp กลับเลยนะ มังกรเล็กจะเกิดนะครับก็ต้องปล่อยไปนะเพื่อนๆดีกว่าไปตายนะ โอเคอันนี้ผมจะไปเติมเพื่อนข้างล่างบ้างนะครับ โหเพื่อนผมร่วงหมดแล้วนะครับอันนี้ โอเคเราไปเคลียร์ creep ก่อนนะครับเสียดายนะ ตอนนี้ก็หายหมดเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคเราเจอเพนนะขอสับหน่อยนะครับวันนี้ เกือบตายนะครับวันนี้ 70% อยู่นะครับเพื่อนๆ ค่อนข้างแรงนะผมบอกเลยนะซิลนะครับวันนี้ burst damage กระจายนะครับ โอเคเราก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะทรงๆไปก่อนนะ โอเคตอนนี้ยังไม่มีอะไรอุ้ย โอ้โหผมโดนดักนะเพื่อนๆเกือบร่วง เกือบร่วงเอ้ยใจเย็นเพื่อนนี่ execute ก่อนแลกไปครับงี้ กดเกิดมาเลยครับอันนี้ โอ้โหโดนดักก่อนนะครับผม โดนพุ่มสงสัยนะครับเมื่อกี้ มันจะห้าวไปแล้วเพื่อน โอเค ulti ผมจะมาแล้วนะ ถึงไหมเพื่อนถึงไหมถึงไหมสับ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  สับสับทาชิได้สวยโอ้โหออกไม่ได้เพื่อนๆ ตั๋วเที่ยวเดียวนะครับเมื่อกี้จังหวะ ผมสับไปแล้วเขา กดเข้าป้อมไปนะครับเมื่อกี้ เสียดายนะเพื่อนๆออกไม่ได้นะเมื่อกี้ตั๋วเที่ยวเดียวนะครับ ก็ถามว่าคุ้มไหมเดี๋ยวเมดแลกซับนะครับก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพื่อนๆแต่ว่าจังหวะมันไหลไปแล้วนะเพื่อนๆต้องเอาให้ได้นะ เพราะจังหวะถ้าผมหนีมาเฉยๆเมื่อกี้ก็อาจจะตายเองนะครับวันนี้ โอเคเพื่อนเราได้นะวันนี้ผมรีบเคลียร์กลางก่อนนะ โอเคผมจะเอาป้อมกลางให้เพื่อนนะครับอันนี้ โอ้สลิมไม่ยอมนะครับอันนี้ โอเคขอสับหน่อยนะครับอันนี้ ขอสับหน่อยเพื่อนขอสับหน่อยเพื่อนขอสับเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยเพื่อน ข้อความเข้าเมื่อกี้เรียบร้อยเลยผม เหมือนเครื่องมันค้างนะครับเมื่อกี้โอ้โห YouTube มันแจ้งเตือนนะครับเมื่อกี้ ตายเลยผมเมื่อกี้ตีทีเดียวก็ตายเลยนะครับวันนี้ เสียดายครับวันนี้ โอเคไม่เป็นไรขอแก้มือหน่อย execute ได้มาหนึ่งนะครับวันนี้ทาชิ ว่าไงบัสว่าไงบัส สับเข้าเต็มหัวนะครับเมื่อกี้ เรียบร้อยครับ นี่มาหยอกเพนต่อนะเมื่อกี้ บัสนี่ก็ชอบกระโดดนะต้องเจอซิลนะครับซิลโดดเหมือนกันนะเมื่อกี้สับเต็มหัวเลยนะครับ โอเคเหมือนข้างล่างจะบวกกันอีกแล้วนะครับอันนี้ผมก็จะมาเติมนะ โอ้โหโหดนะครับอันนี้ เฮลสูเราได้ไปนะครับ โอเคเราเคลียร์คลิปกลางไปนะครับอันนี้ โอเคเราเริ่มเล่นอย่างมั่นใจแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้เรามี damage มากนะบอกเลยนะอันนี้ โอเคเพนมาอย่างนี้ก็สับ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 ไปนะครับเมื่อกี้ จะตายนะครับไม่มี ulti ผมบอกเลยร่วงนะครับเมื่อกี้ โอ้โหเพนหน้าเสียเลยนะครับเมื่อกี้ โอเคผมโดนดักพุ่มอีกแล้วนะอันนี้ นะครับแต่ว่าซิลก็มี skill ค่อนข้างพิวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวถ้าได้ลูกแก้วนี่ก็ จะสบายกว่านี้นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ อาศัยจังหวะเข้าออกดีๆนะครับอันนี้ โอเคแล้วก็ปาดาบไปโซนๆไปนะครับอันนี้ผมจะไปเติมล่างนะอันนี้เราไล่แก๊งกับเพื่อนรัวๆนะครับอันนี้ โอเคอันนี้เพนจะ ulti หนีมาอย่างนี้ก็สับดีครับเพื่อนๆรออะไรสับดีครับ โอเคลากสวยนะครับอันนี้โอ้โหปามีดวืด ตายไปครับเนี่ย โอ้โหทาชิเกือบนะครับเมื่อกี้ มองตาเลยนะเมื่อกี้ จังหวะสไลด์เขานะครับ โอเคผมก็ยัง อยากจะช่วย damage เพื่อนนะอีก14วิอะเพื่อนพอช่วยได้หน่อย โอเคเขาเหลือตัวสุดท้ายนะผมเข้าไปช่วยฟันนะครับเรียบร้อยครับ last shot มา <laughs> น่าเกลียดมากนะเพื่อนๆก็เกือบตายนะเมื่อกี้ ก็คือจะมาช่วยจ่าย damage นะเรียก last shot ก็น่าเกลียดไปนะวันนี้ โอเคผม ulti สับไปนะครับวันนี้ โอ้ย โกเลมมันจะเคาะผมตายนะครับวันนี้ไม่เอานะปล่อยไปฟ้านะเพื่อนๆ โอ้โหเกือบโดนคีปป่าหวดร่วงนะครับ โอเคอันนี้เราก็ warp เข้ามาเติมลงเติมเลือดก่อนนะครับอันนี้ โอเคเราก็จะไปเติมไฟต่อนะครับเพื่อนๆก็ไล่ฆ่าสนุกนะครับซิลผมบอกเลยนะมันไล่ฆ่าสนุกอยู่นะเล่น jungle นะเล่นกลางก็โอเคนะไม่ต้องซีเรียสมากนะ จ่าย damage นะไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่นะเพื่อนๆ แต่ว่า damage อาจจะไม่แรงเท่า jungle นะครับแต่ก็ โอ้โหขนาดไม่แรงกันเพื่อนคิดดูครับ ไม่แรงก็ยังขนาดนี้ครับ โอเค ตอนนี้ buff แดงหายไปนะครับ เรียบร้อยครับบนเหงานะครับอย่างนี้ ฉีเหงานะครับ ว่าไงเพื่อนปาขวานไป ulti สับเลยครับอย่างนี้ ฉีบอกไม่อยากเล่นแล้วนะครับอย่างนี้ถ้าโดนอย่างนี้นะครับ โอเคปาขวานไปก่อนนะครับแรงนะครับอย่างนี้ โอ้โหโดนลากมานะครับทาชิ ก็ยังรอดไปปล่อยไปนะครับอันนี้ ไม่ได้กับทาชินานนะครับอันนี้ โอเคเรา ฆ่าไปได้1นะครับอันนี้เราก็มา Dark Slayer นะแต่เพื่อนเราเอลสูก็ล่วงไปนะครับอันนี้ ตอนนี้ลิเตอร์ก็โซนพุ่มให้นะครับอันนี้ โอเค แล้วก็เอา Dark Slayer ไปชิวๆนะครับอันนี้ เพราะว่าเอลสูปักบอร์ดให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ โอเคครับได้มาแล้วครับ Dark Slayer นะ เราก็มีการ on อย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้ โอเคป้อมล่างเราแตกไปแล้วนะครับอันนี้ เพนแยกดันนะอันนี้ผมก็ จะมาดักซุ่มเหมือนเดิมนะครับพุ่มนะ ทาชิเป็นไงเพื่อนว่าไงว่าไงเพื่อนหยอกนะครับ อันนี้หยอกนะตอนแรกว่าจะสับไม่เอาไปมาไม่สับดีกว่านะครับอันนี้ เปลือง skill นะครับทาชินะ มันก็น่าจะมี ulti กระโดดสวนผมอยู่นะ โอเคเหมือนบัตจะมาบวกนะอันนี้เราเข้าพุ่มก่อนนะครับ โอเคยังไงเพื่อนสวยนะครับล็อกซี่ ล็อกซี่จับอย่างนี้ก็เหงาดิครับ จับนี้ก็เหงาดิครับ โอเคเมื่อกี้ผมเปิด ulti สับไปเลยนะครับเมื่อกี้คอขาดนะครับ เนี่ยครับค่อนข้างโหดนะเนี่ยผมบอกกันนะซิลนะวันนี้ รอ ulti ครับเพื่อนๆ ulti มาก็คือ1สกอร์เลยนะ1สกอร์1 assist เลยนะครับอย่างนี้ แยงนะครับตัวหลังไม่ค่อยกล้าเข้านะล็อกซี่ก็ดึงค่อนข้างโหดนะครับวันนี้ โอเคเราก็ เตรียมขึ้นบ้านนะครับ เอาเพนเข้ามางี้โอ้ยโดนผมปาเข้าไปนี่จะตายนะครับโอเคสับ ulti ครับเพื่อนๆ โอเคออกมาครับ ออกมาก่อนเพื่อน โอ้โหล็อกซี่ร่วงนะครับรับ damage เยอะไปนะอันนี้ สวยเลยนะครับจังหวะเมื่อกี้ จังหวะดึงให้เขาลุมล็อกซี่ถึง2ตัวนะผมก็สับ ulti จ่าย damage โดนถึง2ตัวนะครับเมื่อกี้สวยนะ แล้วจังหวะเพนเขาอะไรไม่รู้นะครับเมื่อกี้เข้ามาก็โดนแค่ขวานผมจะร่วงนะครับ โอเค ulti ผมใกล้มานะ ไม่ต้อง ulti แล้วอุ้ยโคตรแรงครับเพื่อน ปาขวานผมสับทาชิร่วงเลยนะครับวันนี้ โอเคครับเคลียร์ creep ไปนะเคลียร์ creep เคลียร์ป้อมไปนะครับวันนี้ โอเค Dark Slayer เราขึ้นไปนะครับวันนี้ แต่ก็ไม่น่าจบได้นะครับโอ้ยเพน ถ้าปล่อยลงเมื่อกี้ผมสับ ulti ร่วงเลยนะครับวันนี้ โอเคครับ แล้วก็จกหยอกเขาไปก่อนนะนี่ครับเทลูกแก้วก่อนเลยนะโอเคครับออกมาได้ง่ายๆนะเพื่อน โอเคปาหยอกไปนะครับเพนไปนะหุ้ยเพน ulti เข้าเลยนะครับวันนี้ สวยครับเอลสูถอยได้สวย โอเคได้มา1นะครับเพนแหลมไปแล้วนะ เราจะตายนะครับเราซุ่มก่อนนะ ป่าขวานหยอกไปครับเมื่อกี้โคตรแรงครับ โอเคปาขวานไปนะครับวันนี้ นี่นะทาชิจะเอาผมอีกแล้วนะครับวันนี้ โอเคเรารอดนะครับทีมเราค่อนข้างพิ้วนะครับวันนี้ ทาชิค่อนข้างปวดประสาทนะครับวันนี้ ยังไงจะเอาอีกไหมเพื่อน โอ้ยล็อกซี่ flicker ดึงไม่โดนนะถ้าดึงโดนนี่ผมบอกเลยคอขาดนะครับวันนี้ โอเคปาหยอกไปเหมือนกันนะครับวันนี้ เขา skill หนึ่งมาเรา skill กลับนะครับ ตอนนี้ลูกแก้วผมก็ cooldown นะอันนี้ผมก็เล่นเสี่ยงๆเลยนะ อุ้ยโดนป้อมเพื่อน <laughs> โอ้ยเกือบตายเพราะป้อมนะวันนี้ โอเคเคลียร์ creep ก่อนนะต้องสับออกนะครับวันนี้ ขอออกก่อนนะครับ โอเคขอออกก่อนนะเพื่อน โอ้โหทาชิตามผมนะครับวันนี้ทั้งทาชิทั้งบัตนะครับ อย่าหยุดวิ่งเพื่อนอย่าหยุดวิ่งเราอย่าหยุดวิ่ง โดดออกมาก่อนนะครับวันนี้ โอ้โห มือผมนี่จิกโทรศัพท์เลยนะครับเพื่อนๆจังหวะนี้ เฮ้ยเพื่อนเรา โอ้โหอติมาพอดีนะครับวันนี้ ใจดีอยากสู้นะครับ วิเพนจะมาเอาผมนะครับเพื่อนๆอ๋ออติอย่างนี้ก็เหงาดิเพื่อนโอเคล็อกซี่สวยขอสับหน่อยนะครับ มันเขี้ยว มันจะเอาผมนะเมื่อกี้แต่ว่ามัน ulti ไปผิดทางนะเมื่อกี้ผม มันเลนตรงมานะผมออกซ้ายนะเมื่อกี้ ก็เหงาไปนะเพนจังหวะเมื่อกี้นะเล่นค่อนข้างลึกนะ จะเอาซิลมันค่อนข้างยากอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆจริงๆนะ เพราะว่าก็ถึงระยะจริงผมว่าผมน่าจะกด ulti ทันอยู่นะ ถ้าว่าไม่ตัวละลายจังหวะมันชนหายไปก่อนนะเพื่อนๆโอเคจังหวะเลนบนบวกกันอีกแล้วขอสับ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 หน่อย สับหน่อยเพื่อนสับหน่อยเรียบร้อยครับตายไป4นะครับจังหวะนี้ โอเคค่อนข้างได้เปรียบนะครับอันนี้ โอเคผมก็จะไปจบเลยนะครับอันนี้ โอ้โหล็อกซี่แท้งเลยเหรอเพื่อนโอ้โหเขากดยอมแพ้นะครับเพื่อนๆก็ค่อนข้างโหดนะเพื่อนๆซิลนะครับเลนกลางนะ damage อาจจะเบากว่า jungle หน่อยนะครับแต่ผมบอกเลยสับมันเหมือนเดิมนะเพื่อนๆสับอย่างเดียวนะ แล้วโคตรปวดเลยนะเพื่อนกระโดดเข้ากระโดดออกเนี่ยโอ้โหมีลูกแก้วนี่โคตรปวดเลยนะครับ แนวหลังยืนไม่ได้เลยนะผมบอกเลยนะเมื่อกี้ ยืนกันนี่โอ้โห ใจสั่นหมดนะครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปของเราจนจบนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ